สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่พาพ่อแม่พี่น้องย่างเข้าสวนพี่น้องเอ้ย เฮ็ดมาอยู่แนวกินค่ะ ไปไสบ่ได้นะพี่น้อง มันแล้ง แล้งคักแล้งแน่พี่น้องเอ้ย ฝนก็บ่ตก ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ พาพี่น้องเข้าสวน สิมาเก็บผัก ไปกินเลย ไปลวกกินกับป่นนั่น ป่นเห็ดกอไคค่ะ เห็ดกอไคที่ไปเก็บไว้นะพี่น้อง เก็บไว้แล้วก็แช่ฟรีซ อัดฟรีซไว้ บัดนี้สิเอามากินแล้วค่ะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวมาป่น ป่นค่ะพี่น้อง ป่นกินกับลวกผักกาด ผักกาดห่อเนาะค่ะ ปลูกไว้ แต่มันบ่ห่อดอกพี่น้อง จั่งได้เบิ่งนำกันเนาะ แล้งพี่น้องเด้อ พี่น้องเบิ่ง แล้งคักแล้งแน่ เบิ่งพี่น้อง แล้งแล้งแห้งแห้งซะแล้วค่ะ มีโอกาสจะพาพี่น้องย่างลงทุ่งนาจักมื้ออยู่เนาะค่ะ เบิ่งเขา เบิ่งเขาตายแดด <laughs> แล้งจนบ่มีคำสิเว้าพี่น้อง แห้งขนาดสิเข้าเดือนนึงตุลาเนาะพี่น้องเนาะ มันยังแห้งบ่มีน้ำ ทางอื่นเขาเป็นกอบ่แล้วเนาะค่ะ ทางนี้ยังสิตายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีเป็นกอเลยค่ะ ถ้าพี่น้องเข้าไปเก็บผัก ใช้ชีวิตบ้านๆจั่งซี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตามค่ะพี่น้อง จ้าสิถ่ายอิหยังสู่พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบ้านเฮานี่แหละเนาะค่ะ ไปพี่น้องเข้าสวนผัก <laughs> ปลูกไว้อันบ่ค่อยได้ดูแลดอกค่ะพี่น้อง ช่วงนั้นไปหาเห็ดแต่เห็ดเนาะ เขาตะเลาหาแต่เห็ด บ่ค่อยได้ดูแลใส่ปุ๋ยใส่อิหยังมัน นี่นะ เว้นจากหาเห็ดนี่ก็ได้มาเสียหญ้าออกแน่เนาะค่ะ ฝนก็บ่ตก น้ำก็บ่ค่อยมีพี่น้องเอ้ย น้ำนี่ก็ทาวเป็นว่าเล่นเลย พี่น้อง สวนผักบ่ได้ปลูกอีหยังหลายค่ะ เพราะว่าบ่มีเวลาดูแลเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกปลูกไว้ก็ตายจ้า เป็นหยัง มันโพดเรื่องในบุ <laughs> มันโพดน้ำแต่ได้บุ เทน้ำใส่อย่างเดียว <laughs> อันนี้ผักมื้อนี้ปลูกกัน มื้อนี้ปลูกทีหลังค่ะ ปลูกหัวตะปลูกได้ประมาณ 2 3 4 มื้อค่ะมื้อนี้ อันนี้ปลูกโดนแล้วมื้อนี้ แต่บ่ค่อยได้ดูแลเนาะพี่น้องเนาะ มันคือบ่ห่อหรอพี่น้อง มันเป็นผักกาดห่อดิ ผักกาดห่อไหมค่ะ แต่มันคือบ่ห่อ <laughs> บางเนี่ย แต่ก็จ้องไว้ให้มันห่อ มันก็บ่ห่อ จนมันสิออกดอกเลยนะคะ ก็เลยให้พี่น้องมันบ่ยอมห่อเลยค่ะ นี่ก็เป็นสีเขียวบ่ห่อ เป็นสีขาวคือเพิ่น โอ้ย จนสิออกดอกพี่น้อง เห็นต้นนี้มื้อเช้ามันออกดอก สิออกดอกก็เลยสิมาตัดไปลวกกิน บ่ยอมห่อเลยค่ะ โอ้ แต่นายเนาะ ข้างในมันบ่ห่อให้เลยค่ะ เอาอันไปลวกกินกับป่นเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ มาเก็บผักนำกันค่ะ โอ้ย จนอันนี้สิออกดอกค่ะ บ่ยอมห่อเลย ออกดอกแล้วผักกาดห่อค่ะนะ หอดบ่ห่อ <laughs> ปลูกแหย่กันไว้ ก็ว่าปลูกเจ้าของปลูกห่างอยู่ เพราะว่าไงมากมันคือแหย่กันทะวุ้ยเนาะ พวกนั้นไม่ยอมห่อเลยนะพี่น้องนะ ว่าสิปลูกกะหล่ำมันก็สิบ่ห่อคือกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อากาศมันร้อนมันเลยบ่ห่อแต่ได้บ่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เอา เด้อค่ะ มาเก็บผักไปลวก งามแต่ก็บ่ห่อ ไปลวกกินกับป่น จนออกดอกอันนี้ค่ะ ออกดอกเบิดแล้ว งาม งามค่ะ ผักปลอดสาร 1,000,000% เลยค่ะพี่น้องนี่ บ่ได้ฉีดยาอีหยังเลย โชคดีบ่มีหนอนแมลง <laughs> มากัดเนาะพี่น้องเนาะ ทีแรกมีหนอนอยู่ค่ะ แต่ใส่น้ำหมัก หมักน้ำหมักเปลือกผลไม้ หมักไว้แล้วเอามาลด ได้ผลดีคักเลยค่ะ บ่มีแมลงมาใกล้เลย หนอนก็บ่มาใกล้ เอ้ย งาพอแล้วพี่น้อง ส่ำนี้ละ กินบ่เบิดแล้วค่ะ สามสี่กอ กอบักใหญ่ นี่ งามคักเลยค่ะ เดี๋ยวแต่ว่ามันบ่ห่อเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ไปล้างเนาะ เดี๋ยวไปลวกกินกับป่นเห็ด ถ้าพี่น้องไปเบิ่งต้มเห็ดไว้แล้วค่ะ พอแล้ว สี่กอ <laughs> หอดบ่ห่อ จะกินห่อๆ เป็นคือเพิ่นขายเนาะพี่น้อง มันก็บ่ห่อให้ อากาศ มันเป็นนำอากาศเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งป่นเห็ดเฮาพี่น้อง ต้มเห็ดไว้แล้ว พี่น้อง เห็ดเห่าต้มใส่น้ำปลาแดกไว้ค่ะฉันต้มใส่น้ำปลาแดกไว้ แต่กี่เห็ดกอไข่ค่ะพี่น้อง กี่เห็ดกอไข่มีเห็ดทานสองดอก จะแซ่บว่าพี่น้องมากินป่นเห็ดกอไข่น้ำกันเด้อค่ะนี่ มีแต่กี่เห็ดกอไข่น้อยเลยค่ะนี่ ต้มใส่น้ำปลาแดกไว้ ยังความแซ่บคือเก่าดีค่ะพี่น้องเพราะว่า เฮาลวกใส่น้ำต้มเห็ดพร้อมเนาะค่ะพี่น้องรสชาติมันก็สิคือเก่า นี่แหละพี่น้องตุนอาหารไว้ยามบ่มีก็เดี๋ยวออกมากินเนาะค่ะ มาป่นน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวป่นกันเนาะค่ะ
พี่น้องเขานี่ก็
ป่นเห็ด
ป่นเห็ดป่นเห็ดพี่น้องเห็ดที่เราไปหามา หลังจากที่ว่า กินจนเบื่อนะพี่น้องเนาะ ทิ้งไปหลายวันอยู่พี่น้องนี่มา
บ่มีแนวกิน
มันมีแนวกินแล้วพี่น้องทำกินต่อ เห็ดลวกแช่ฟิตไว้แช่ฟิตไว้พี่น้อง หมดยังหนามันหมดแล้วยังตอนนี้เห็ด
ในเมื่อดอกฝนตกก็มีคือเก่า
นี่พี่น้อง ลวกแช่ไว้ วันนี้ป่นเห็ด น้ำพริกเห็ดพี่น้อง กินกันมา น้ำพริกเห็ดพี่น้อง ลองชิมจากหัวดู
ได้บ่
ครับ
เห็ดกอไข่ย่างดีเด้มื้อนี้จะเห็ดกอไข่หน่อยนี่ แม่พี่น้องมันจะเห็ดกอไข่ <laughs> จะเห็ดกอไข่หน่อยแต่แซ่บบ่เสร็จละเฮียโอ้เสียดาย จะกี่เห็ดกอไข่ได้ดิค่ะนี่ ของโปรดของอร่อยเลย
หายากมาเห็ดกอไข่ กอไข่ใช่ไหม
กอไข่
หรือกอไข่ ของไข่โอ้ยจัก หน่อยเด้อพี่น้อง อร่อยอยู่เด้ มันเค็มๆหวาน
มันสิเข้มเหีย
ๆนึบ
เสร็จแล้วค่ะตำข้าวหยาบๆซะนี่ค่ะเพราะมันแตกกับพริกกับเกลือ ตำพ่อสมีพี่น้องเอ้ยใส่ผงชูรสเข้าไป
ผงนัว
นัวน้ำปลาแดกมาใส่เลยค่ะ น้ำตามด้วยน้ำต้มปลาแดกปลาร้า ใส่น้ำปลากันค่ะ แซ่บบ่ค่ะมั้งเนี่ยมากินเด้อพี่น้องป่นเห็ดกอไข่ค่ะมื้อนี้ แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ชิมอีกรอบ พอดีแล้วค่ะ นัวคักเลยค่ะพี่น้อง เอาใส่ถ้วยเลย มากินข้าวนำกันค่ะ นี่ก็ป่นเห็ดกอไข่กับลวกผัก น่ากินง่ายๆ
ง่ายๆเลยกินง่ายๆ
เสร็จแล้วค่ะ โอเคยัง เสร็จแล้วพี่น้องป่นเห็ดกอไข่ มาจำป่นน้ำกันนะค่ะวันที่นี่กินกับลวกผักแซ่บๆค่ะ เด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันค่ะบัดนี้ ป่นเห็ดกอไข่ ป่นเห็ดกอไข่พี่น้องแบ่งกิน แซ่บแซ่บพี่น้องป่นใส่บักพริกดิบ เห็ดกอไข่ลวกผัก แจ่วอันนี้ยำพี่น้อง ยำมากินข้าวนำกันเด้อค่ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้เด้อ
เด้อพี่น้องกินนำกัน
นะคะพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
นี่กินคลีน
<laughs> ผู้เฒ่าแม่ท่านอยากค่ะนะ
เห็ด
กินบ่พร้อมกันจักเทื่อค่ะอยู่เฮียน เดินโดนพร้อมกันเทื่อ
น้ำพริกเห็ด เป็นไรหอยเอ้ย เด้อพี่น้อง
กินป่นเห็ด
ผักหลาย ผักลวกพี่น้อง
ลวกผัก
ผักปลูกเอง
ผักปลอดสารปลูกเอง เด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
พี่น้อง
แซ่บแจ่วเห็ดไข่เสร็จแล้วมันหวานเสร็จแล้วมันหอมหวานนี่แจ่วเห็ดไข่ แซ่บแซ่บพี่น้อง ตำแจ่วเห็ดไข่กับลวกผักเด้อน่ากินบานๆเฮานี่แซ่บคัก
คนถ่ายก็หิวแล้วคนถ่าย
<laughs> คนไทยหิวเขาเหรอ
กินข้าว
โอ้ยท้องห้องจอกๆอยู่ แซ่บหลายวะ <laughs> เนาะมันมีแต่ดอกตุ่มๆ เนาะพี่น้อง มันแซ่บ เห็ดกอไคมันสิหวาน หอม มันสิหอมเนาะค่ะ เห็ดกอไคหอม กับลวกผักบ้านเฮา ผักเกษตรนี่ โอ้ย เข้ากันคัก
มาเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้แหน่เด้อค่ะ คลิปบ้านๆ เนาะพี่น้องเนาะ หาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบบ้านๆ แล้วพี่น้อง มันแลกไว้ไสบ่ได้เนาะค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายค่ะ กินข้าวก่อนพี่น้อง หิวข้าว มาจ้ำป่นเห็ดกอไคนำกันเด้อค่ะ วันที่ดี
พวกเราก็เกือบจะฆ่า